สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยบ้านแสนสุขนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้ในหน่วยบ้านแสนสุขคุณครูฟิล์มและคุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะบ้านนะคะก็หมายถึงที่อยู่อาศัยสิ่งปลูกสร้างนะคะสำหรับอยู่อาศัยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเรามารู้จักกับประเภทของบ้านค่ะเด็กๆว่าบ้านมีแบบไหนบ้างนะคะมีกี่ประเภทนั่นเองมาดูอย่างแรกเลยเด็กๆเห็นไหมคะบ้านหลังสีฟ้าใช่ไหมคะแบบนี้เขาเรียกว่าบ้านชั้นเดียวค่ะเด็กๆมาดูภาพต่อมาค่ะโอ้บ้านสีเขียวๆนะคะที่อยู่ข้างๆกันมีกี่ชั้นคะเด็กๆนับช่วยคุณครูค่ะ1 2มีทั้งหมด2ชั้นใช่ไหมคะแบบนี้เรียกว่าบ้าน2ชั้นนั่นเองค่ะเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆอยู่บ้านกันแบบบ้านชั้นเดียวหรือบ้าน2ชั้นนะหลังจากเรานะคะไปรู้จักกับประเภทของบ้านแล้วเราไปรู้จักกับห้องต่างๆภายในบ้านกันดีกว่าค่ะเด็กๆว่ามีห้องอะไรบ้างห้องที่1ห้องอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะห้องนอนนั่นเองต่อไปค่ะห้องน้ำค่ะเด็กๆห้องต่อไปนะคะห้องครัวและห้องสุดท้ายนะคะห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆแต่วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับห้องนอนนะคะห้องนอนภาษาอังกฤษพูดว่า bedroom bedroom เก่งมากๆค่ะไปดูกันดีกว่านะคะห้องนอนเขามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆไหนลองตอบให้คุณครูชื่นใจสิคะใช่แล้วค่ะห้องนอนนะคะก็มีไว้สำหรับการนอนการพักผ่อนนั่นเองหลังจากที่เราได้รู้จักความหมายของห้องนอนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรู้จักกับสิ่งของในห้องนอนดีกว่าค่ะเด็กๆว่าในห้องนอนของเรามีสิ่งของอะไรบ้างอันแรกเลยนะคะก็คือเตียงนอนนั่นเองต่อมานะคะก็คือหมอนที่เราไว้ใช้หนุนนอนใช่ไหมคะเด็กๆต่อมาค่ะหมอนข้างแล้วก็ผ้าห่ม อุ๊ยอะไรคะเด็กๆมันคืออะไรเนี่ย โคมไฟนั่นเองค่ะ ตู้เสื้อผ้าเอาไว้เก็บเสื้อผ้าเด็กๆใช่ไหมคะแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ของผู้ปกครอง เมื่อกี้ก็จบลงไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับสิ่งของต่างๆที่อยู่ในห้องนอนต่อไปเรามารู้จักกับห้องน้ำกันดีกว่า เอ๊ะห้องน้ำคืออะไรนะ ห้องน้ำนะคะเด็กๆก็คือห้องที่เอาไว้ใช้อาบน้ำใช้ขับถ่ายนะคะแล้วก็ใช้ทำความสะอาดร่างกายของเรานั่นเองค่ะเด็กๆให้สะอาดแล้วก็สดชื่นใช่ไหมคะ เรามารู้จักกับสิ่งของต่างๆในห้องน้ำกันดีกว่าค่ะเด็กๆว่ามันมีอะไรบ้างนะที่อยู่ในห้องน้ำของเราบ้าง อันแรกเลยอะไรคะเด็กๆดูสิคะ โอ้เก่งมากๆเลยค่ะมันก็คือ ฝักบัวนั่นเองต่อไปค่ะเด็กๆที่บ้านใครมีบ้างนะ เขาเรียกว่าอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะเด็กๆให้เราลงไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะโถส้วม ต่อไปนะคะคืออ่างล้างหน้านั่นเองค่ะ สิ่งของในห้องน้ำชิ้นต่อไปนะคะอะไรนะที่เราเอาไว้ตักน้ำขึ้นมาแล้วก็อาบใส่เราค่ะเด็กๆคืออะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะนั่นก็คือขันน้ำนั่นเอง ถ้าเราตัวเปียกแล้วเราต้องทำยังไงคะ ตัวเปียกแล้วก็ต้อง เช็ดตัวใช่ไหมคะเด็กๆผ้าเช็ดตัวนั่นเอง สิ่งของในห้องน้ำชิ้นต่อไปอะไรนะเอาไว้ทำความสะอาดฟันค่ะมันคืออะไรนะ เก่งมากๆค่ะนั่นก็คือแปรงสีฟันนั่นเองแต่ มีแปรงสีฟันแล้วก็ต้องมีอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะมีแปรงสีฟันแล้วก็ต้องมียาสีฟันนั่นเอง สิ่งของในห้องน้ำชิ้นต่อไปนะคะสบู่ค่ะเด็กๆเอาไว้ใช้ถูตัวให้สะอาดใช่ไหมคะ มีสบู่แล้วมีอะไรนะเอาไว้ทำให้ผมเราสะอาดค่ะเด็กๆอะไรนะ เก่งมากๆเลยนั่นก็คือยาสระผมนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับเนื้อหาของเราก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆก็ได้รู้จักกับเนื้อหาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นประเภทใช่ไหมคะประเภทของบ้าน แล้วก็สิ่งของต่างๆภายในห้องต่อไปนี้เราจะไปเล่นเกมแสนสนุกกันค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลย ข้อที่1นะคะ ห้องน้ำมีไว้ทำอะไร ไว้นอนหลับ ไว้อาบน้ำ ไว้ทำกับข้าว ข้อไหนนะ เด็กๆลองทายสิคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ห้องน้ำมีไว้ อาบน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2 ข้อไหนนะคะ คือสิ่งของที่อยู่ในห้องนอน หมอนข้าง ยาสีฟัน อ่างอาบน้ำ ข้อไหนคะเด็กๆ ลองทายสิคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ หมอนข้างนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่3 ข้อไหนนะคะ ไม่ใช่สิ่งของที่อยู่ในห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลือกกันเลยค่ะ สบู่ ฝักบัว หมอน ข้อไหนนะที่ไม่ใช่สิ่งของที่อยู่ในห้องน้ำ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ หมอนนั่นเองค่ะเด็กๆ สุดยอดเลยตอบถูกทุกคนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่4 ข้อใดนะคะ มีความสัมพันธ์กันกับภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เอามาดูภาพก่อนเลย ภาพอะไรนะ ภาพโถส้วมใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันสัมพันธ์กับอะไรนะ ในตัวอย่างที่คุณครูมีให้ ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอน เด็กๆลองทายสิคะว่าโถส้วมมีความสัมพันธ์กับห้องไหนนะที่อยู่ข้างล่าง ลองทายสิคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเอง ว้าว วันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบถูกกันทุกคนเลย แสดงว่าตั้งใจฟังคุณครูใช่ไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาทบทวนความรู้กันดีกว่า ว่าวันนี้เด็กๆได้รู้จักกับอะไรบ้าง เราได้รู้จักกับประเภทของบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆว่ามีบ้านแบบไหนบ้างใช่ไหมคะ มีบ้านชั้นเดียว แล้วก็บ้าน2ชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ได้รู้จักกับห้องต่างๆในบ้านนะคะ ว่ามีห้องอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูก็พาไปรู้จักกับห้องนอนใช่ไหมคะเด็กๆ ห้องนอนก็มีไว้สำหรับพักผ่อนใช่ไหมคะ ไว้หลับนอนนะ พักผ่อนร่างกายของเรานะคะ โดยสิ่งของที่อยู่ในห้องนอนของเราก็มีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหมอน หมอนข้างใช่ไหมคะ เตียงนอน ผ้าห่ม โคมไฟ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ห้องที่2นะคะ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเอง ซึ่งห้องน้ำนะคะ ก็มีไว้ทำความสะอาดร่างกาย ไว้อาบน้ำใช่ไหมคะ เด็กๆ ให้ร่างกายของเราสดชื่นนะคะ โดยสิ่งของในห้องน้ำก็มีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฝักบัว อ่างอาบน้ำ แชมพูใช่ไหมคะ สบู่ ผ้าเช็ดตัว โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย มีโถส้วมด้วย มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หลังจากจบกิจกรรมแล้วคุณครูนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้องเรานะคะ โดยตอบคำถามว่า ข้อ1 ห้องนอนนะคะ มีไว้ทำอะไร แล้วก็มีสิ่งของอะไรในห้องนอนของเราบ้าง ข้อ2นะคะ ห้องน้ำมีไว้ทำอะไร แล้วก็มีสิ่งของอะไรในห้องน้ำบ้างนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอตอบคำถามนะคะ แล้วก็ส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้องเราเลย สำหรับวันนี้นะคะ ครูฟิล์มและครูเมย์ต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ